สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องน้องกล้วยหอมนะครับ วันนี้จะพามาเยี่ยมคุณยายสาลิกา คุณยายสาลิกาเป็นคุณแม่น้องยิ่งลักษณ์คุณยายน้องกล้วยหอมนะครับ วันนี้พี่ควานมาใหม่ ซึ่งมาจากบ้าน พาคุณยายมาอาบน้ำถึงเช้า พี่ควานสุดหล่อนะครับนี่นั่นชื่ออะไรครับพี่ควาน พี่ควานมาได้สองวันสามวันนะครับ พาคุณยายมาอาบน้ำนี่คุณยายสาลิกานะครับ ไปแล้วอาบน้ำเสร็จแล้วเป็นคุณแม่ของน้องยิ่งลักษณ์ครับ คุณยายน้องกล้วยหอม พี่ควานปิดเทอมก็เลยมาช่วยกัน มาแล้วครับถึงที่เขาอยู่แล้วครับตอนนี้อยู่กับควานควานน้องเพิ่งอาบน้ำมาเสร็จครับ คันตัว คันเนื้อคันตัว คุณยายน้องกล้วยหอมครับ ชื่อยายสาลิกา แม่ของน้องยิ่งลักษณ์เป็นไงคุณยายหืมเป็นยังไง คุณยายเขาจะมี เป็นยังไง คือ เป็นโรคเชื้อรานะครับ ตามท้องเขาเนี่ย จะเป็นเชื้อรารักษามานานนะครับแต่ไม่หาย ต้องพยายามรักษาไปเรื่อยๆนี่คุณตากำลังฉีดยาให้ ถ้าถึงหน้าฝนแล้วคุณยายจะเป็นแบบนี้ครับ เป็นเชื้อรา คุณหมอมาดูอาการหลายรอบแล้วครับ แต่ไม่หาย ต้องรักษากันไปเรื่อยๆไม่รู้เป็นยังไง เวลาถึงหน้าฝนอย่างนี้โดนแดดโดนฝนไป จะขึ้น จะคันตามตัวครับ คุณหมอก็มาฉีดยาบ่อยครั้งแล้วแต่ไม่หาย เราก็ต้องรักษาไปตามอาการ นี่คุณยายสาลิกานะครับ คันครับ ตอนนี้คุณตากำลัง ทายาให้ ฉีดยาหลายรอบแล้วครับไม่หาย เป็นเชื้อราขึ้นตามตัว เวลาหน้าฝนก็จะเป็นแบบนี้ครับ แต่อาการโดยรวมของคุณยายก็ปกติดีครับแต่จะมีเฉพาะหน้าฝน ถ้าหน้าฝนโดนฝนบ่อยๆอย่างเงี้ย เชื้อราจะขึ้น อร่อยไหมคุณยาย กินเงี้ย ช่วงนี้แมลงวันก็เยอะหน่อยครับเราจะไล่แมงวันไล่อะไร คุณยายสาลิกา ตกงานเหมือนกันครับตกงานมาตั้งแต่รอบแรกเหมือนกันครับ พอดีมีควานพ่อ แต่เลี้ยงดูอยู่ เลี้ยงทั้งคุณยายเลี้ยงไปเลี้ยงทั้งแม่ยิ่งรัก จนน้องกล้วยหอมบอกมา แต่ยังเลี้ยงอยู่ครับ พอดีมีควานลูก มาช่วย แบ่งเบาภาระ คนเฒ่าคนแก่ไปได้อีกครับผมตอนนี้ ดูคุณยายใช้แล้วก็มันใช้แม่นอบไหมครับ ดู ดูทรงผม ผมยาวครับผมยาว คันครับตอนนี้คัน เพิ่งทายาเสร็จ คุณยายจะคันอยู่ อร่อยไหมคุณยาย กินอย่างเดียวครับตอนนี้ เมื่อเช้า พ่อควานกับพี่ควานไปเกี่ยวหญ้ามา ตอนนี้ฝนกำลังตก หญ้าหาง่ายอยู่ครับช่วงนี้ แต่ก็ต้องมีต้นสับปะรดเสริมนะครับเรากินยาอย่างเดียวเดี๋ยว น้องจะ ถ่ายเหลว เพราะเป็นยาเกิดใหม่ วันนี้ก็ขอฝากแม่แม่ เอฟ ซี ใจดีทุกท่านนะครับช่วยติดตามช่องน้องกล้วยหอมด้วยนะครับวันนี้พามาเยี่ยม คุณยายสาลิกา น้องจ๋าน้องจ๋าครับชื่อเล่นเขาชื่อน้องจ๋า เรียกน้องจ๋าเขาจะรู้เลย ตกงานอีกเชือกหนึ่งนะครับ ตอนนี้ ก็ฝากแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านช่วยให้กำลังใจช่องน้องกล้วยหอมด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณนะครับผม